ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องอุ๊บวิริยะ Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่นะฮะดอนเมือง International Airport นะครับ วันนี้เราจะไปกกอกนะครับ ไปให้กำลังใจป้าถอนนะครับ เพราะว่าป้าถอนคือ ผู้หญิงที่แสนซื่อแสนดีน่ารักนะฮะ ไม่มีพิษมีภัยนะฮะ ตรงนี้นะฮะป้าถอนได้ใจพวกเราทุกคนนะ พี่อุ๊บในนามของศิลปินดาราไทยส่วนหนึ่งนะจากภาพยนตร์เรื่องสวรรค์บ้านนอกกกอก The Series นะครับ เช่น คุณนวรัตน์ยุคตนาน พี่อุ๊บวิริยะครูชาไทยสีตางสะบัดต่อ อรชรเชิญยิ้ม เต๋าเศรษฐพงศ์และผู้กำกับการแสดงคุณสมยศศรีสมบูรณ์นะฮะร่วมเป็นกำลังใจให้กับป้าถอน save ป้าถอนนะฮะพร้อมกับคุณแม่นงเยาว์ที่อุดรธานีนะฮะทุกคนตรงแรงกายแรงใจ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าพี่อุ๊บไปกกอกจะมีอะไรนะฮะสนุกสนานแน่นอนป้าถอนของเราต้องปลอดภัยนะครับ มีความสุขนะครับโอเคอย่าเพิ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้ จะนอนที่กกอกนะครับกกอกเป็นของทุกคนพี่อุ๊บมีสิทธิ์ไปได้นะฮะผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งนะฮะที่ถูกรังแกเราจะต้องให้กำลังใจนะครับ เดี๋ยวขอเดินแบบหน่อย เห็นเต็มตัวไหม ครับ ครับ เดี๋ยวอัปเดตกันนะครับก็ไปถึงก็จะมีวันนี้มันจะมีป้าถอนมารับ มีบุมน้อยมารับ เดี๋ยวเราก็จะไปเต่านอเต่างอย ไปไหว้พญาเต่างอย แล้วก็จะไปพาป้าถอนไปร่วมทำบุญนะฮะปอกขวัญและก็พาไปเลี้ยงข้าวด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวติดตามก็จะมีการไลฟ์สดมีคลิปตลอดเป็นระยะระยะพี่อุ๊บกับพรุ่งนี้นะครับ ขอให้ทุกคนไม่ต้องห่วงพี่อุ๊บมาแล้ว พร้อมที่จะช่วยเหลือป้าถอนทุกเมื่อนะครับ <laughs> อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ สับตะไคร้กดกระดิ่งกับช่องอุ๊บวิริยะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า วันนี้พี่อุ๊บจะมีคอนเทนต์อะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ บ๊ายบาย